你好สวัสดีค่ะ สวัสดีเด็กๆทุกคนนะคะ วันนี้พบกับเราซื้อนะคะ เราจะเรียนวิชาภาษาจีนนะคะสำหรับวันนี้เราจะเรียนเกี่ยวกับเรื่องสีต่างๆนะคะอ่าวันนี้ดูซิว่าจะมีสีอะไรบ้างนะคะ เราจะเรียนจากนี่หนังสือเล่มนี้นะคะอ่าเด็กๆนี่ดูนะคะ วันนี้เราจะเรียนบทที่หกนะคะ ดูนะคะว่าเราจะเรียนเรื่องอะไรบ้างนะคะ เด็กพร้อมหรือยังคะ ถ้าพร้อมแล้วเราไปกันเลยค่ะอ่าดูนะคะ ว่ามีสีอะไรบ้างนะคะ อ่าดูนะคะ สีแรกของเราอันนี้เด็กๆมองเห็นไหมคะนี่อันนี้นะคะ เรียกว่าหงเซอร์พูดตามเราซื้อนะคะ หงเซอร์คือสีอะไรคะทุกคนอ่าสีแดงนะคะ ถัดไปอันนี้หวงเซอร์หวงเซอร์คือสีเหลืองนะคะอ่าอันนี้หลานเซอร์หลานเซอร์คือสีฟ้าหรือสีน้ำเงินก็ได้นะคะ เรียกว่าหลานเซอร์นะคะ ต่อไปอันนี้นะคะ 绿色นี่ภาษาจีนเขียนอย่างนี้นะคะ 绿色คือสีเขียวนะคะ ถัดไปสีอะไรคะอ่าสีดำนะคะ เรียกว่า黑色黑色นะคะ คือสีดำและอันนี้คือสีขาวนะคะ เรียกว่า 白色白色นะคะอ่าเดี๋ยวเรามาดูบทสนทนากันนะคะอ่าสักครู่นะคะอ่าบทสนทนาของเรานะคะอ่านักเรียนดูนะคะ เด็กผู้หญิงคนนี้ชี้ไปที่ของหนึ่งสิ่งนะคะอ่าแล้วดูซิว่าเขาสนทนากันเรื่องอะไรนะคะอ่าเด็กหญิงคนนี้ถามว่า这是什么颜色这是什么颜色这แปลว่านี่นะคะ เขาชี้ไปที่ของสิ่งนี้แล้วเขาถามว่า这是什么颜色คำว่า颜色นะคะที่เราซื้อบอกไปแล้วแปลว่าสีนะคะอ่าเขาถามมาว่านี่คือสีอะไรอ่าเด็กเด็กๆรู้ไหมคะว่าสีอะไรคะ อันนี้คือสีอ่าเด็กๆรู้อยู่แล้วว่าสีแดง แต่เด็กๆจำได้ไหมคะว่าสีแดงพูดว่าอย่างไรนะคะอ่าเดี๋ยวเรามาดูเด็กหญิงคนนี้ตอบนะคะ เด็กหญิงคนนี้ตอบว่า这是红色这是红色นี่คือสีแดงนะคะ สีแดงภาษาจีนเรียกว่าหงเซอร์นะคะอ่าถัดไปประโยคถัดมานะคะ เด็กหญิงคนนี้ชี้ไปที่ของสองสิ่งนี้นะคะ แล้วดูซิว่าเขาสนทนาอะไรกันกับเด็กหญิงอีกคนนึงนะคะอ่าเด็กหญิงคนนี้ถามว่า那是什么颜色那是什么颜色那ตัวนี้จะแปลว่านั่นนะคะอ่าคำว่า什么คำนี้แปลว่าอะไรนะคะอ่าเด็กหญิงคนนี้ถามว่านั่นคือสีอะไร 那是什么颜色นะคะ แปลว่านั่นคือสีอะไร เด็กๆดูสิคะว่าคือสีอะไรคะ สีขาวกับสีดำนะคะ แต่ดูซิว่าภาษาจีนเขาเรียกว่ายังไงนะคะ เด็กหญิงคนนี้ตอบ 那是白色อ่า 那ตัวนี้แปลว่านั่นนะคะ 那是白色นั่นคือสีขาว 和黑色和ตัวนี้จะแปลว่าและนะคะ นี่เห็นไหมคะ 和黑色นั่นคือสีขาวและสีดำนะคะอ่าสีขาวคือ白色และสีดำคือ黑色นะคะทุกคนอ่าทันไหมคะอ่าค่อยๆนะคะอ่าต่อไปเด็กหญิงคนนี้ชี้ไปที่ของที่เพื่อนถืออยู่นะคะ แล้วถามไปว่า你的书包是什么颜色你的书包是什么颜色อ่าคำว่า你ตัวนี้นะคะ แปลว่าเธอหรือแปลว่าคุณนะคะ 的ตัวนี้จะเป็นแปลว่าของนะคะคำว่าชูเปาสองคำนี้แปลว่ากระเป๋านักเรียนนะคะ ชื่อตัวนี้แปลว่าคือนะคะ หรือเป็นก็ได้นะคะคำว่าเฉินเมอตัวนี้แปลว่าอะไรนะคะเหยียนเซอร์ตัวนี้จะแปลว่าสีนะคะ你的书包是什么颜色นะคะกระเป๋าหนังสือของเธอมีสีอะไรนะคะ นักเรียนลองดูนะคะว่ามีสีอะไร สีอะไรคะเด็กรู้อยู่แล้วว่าเป็นสีเขียวนะคะ แต่เด็กๆจำได้หรือเปล่าว่าสีเขียวภาษาจีนเรียกว่าอะไรนะคะอ่าเดี๋ยวเรามาดูกันว่าเขาจะตอบว่ายังไงนะคะ เด็กหญิงตอบวออ่าวอเตอชูเปาชื่อลุยเซอร์นะคะวอเตอชูเปาชื่อลุยเซอร์วอตัวนี้แปลว่าฉันนะคะ เตอแปลว่าของนะคะ ชูเปาคือกระเป๋าหนังสือ ชื่อแปลว่าคือนะคะลุยเซอร์คือสีเขียวนะคะ กระเป๋าหนังสือของฉันมีสีเขียวนั่นเองค่ะอ่าเป็นยังไงบ้างคะอ่าเป็นยังไงบ้างคะเด็กๆอ่าบทสนทนาของเราซื้อในวันนี้นะคะ อันนี้เป็นการถามตอบนะคะอ่าเด็กๆถ้าเกิดว่าไม่ทันไม่เป็นไรนะคะ เดี๋ยวถ้าโรงเรียนเปิดเดี๋ยวเราซื้อจะไปทบทวนให้ใหม่ในห้องเรียนนะคะ แล้วสำหรับวันนี้นะคะ เราซื้อมีคลิปวิดีโอให้เด็กเรียนรู้เกี่ยวกับเรื่องสี แล้วก็เด็กๆอย่าลืมทำแบบทดสอบนะคะ ส่งให้เราซื้อด้วยนะคะสำหรับวันนี้เราซื้อขอตัวลาไปก่อนค่ะ ใจเจียนค่ะ